สวดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มารู้จักคาเฟ่แปดสิบแปดคาเฟ่นะครับอยู่ตรงข้ามตัวดครื่อง้าเมืองของนครราชสีมานะครับอยู่ที่หนองมุสลานะครับอําเภอเมืองโคราชนะครับตอนนี้ก็มาข้างหน้าจะเป็นผมก็จะมาหาซื้อข้าวสักกล่องจะเป็นแรงคาเฟ่แปดสิบแปดคาเฟ่ครับข้าวอร่อยกระเพาสิบบาทเองครับกระเพาไก่ไข่ดาวนะครับตอนนี้ก็เดินชมก็มีข้างหน้าจะมีมีปลานะครับ ปลาพักนั่งพักผ่านาอนใจตรงข้ามเลยมองเห็นนู่นก็จะเป็นนี่ดูกับเข้าเป็นตอมมอนะครับตอมมอลครนซีมาครับทางเข้าก็ดูแบบน่าร่มรื่นนะครับมีต้นไม้หมวกข้างในมีที่พักด้วยนะครับ่าแล้วก็มาดูกันครับนี่ก็เจ้าของก็เอาอาหารมามาโรยให้ปลานะครับขนมปังนะครับนนะั่งพั่อนาใจครับร่มรื่นดีครับอยู่ ใครมาตื่นคนเข้าเมืองเนะขาจะมาถ้าเขามานั้นขาก่อนได้ส่งข้ามเลยนู่นครับก็ผมก็สั่งแล้วก็พอแป๊บหนึ่งตอนแรกว่าจะกินรังทีร้านเปิอดีเพราะรีบเลยห่อกับบ้านห่อกับผมก็มาวิ่งแกล็บนะครับก็มาส่งคนแถวๆนี้แล้วก็มาห่อข้าวไปกินนะครับแล้วก็ก็อร่อยดีนะครับก็มันทั่วไปเป็สเปร๊คเล่น,นะครับ รังนั้นถ้าเกิดมาติดกับข้าเมืองก็มานั่งคอยก็ได้ครับถ้าคนเยอะนะครับตรงนี้ก็จะมีอะไรอะไรพันธุ์ใจังหวัดนครศรีมามีหลายๆที่ครับอยู่ทั้งโรงงานแป้งมันนะครับแต่ทางมาอำเภอโชคชัยนะครับกิงมาจากโคราชมาสักที่หนึงนะครับก็แบกมานั่งได้เที่ยงดาครับมาโน่นคจากติดกับขุมเมืองนครศรีมาครับก็ผ่อนใจได้ครับไปสบายนะครับก็ มาไ,ได้นะครับครับขอบคุณครับ